ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่วัดช่องแสมสารนะครับ วัดช่องแสมสารนี้อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับผมอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองพัทยาเท่าไหร่นะครับผมสิ่งแรกที่เข้ามาถึงเลยนะครับเราก็ต้องมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อมาไหว้ขอพร องค์หลวงพ่อดำนะครับผมเป็นธรรมเนียมนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนที่นี่ก็ชุดละ20 บาทนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เข้าไปในวิหารหลวงพ่อดำนะครับผม ภายในวิหารหลวงพ่อดำนี้นะครับเราจะเห็นองค์หลวงพ่อดำนี้เป็นสีทองอร่ามเลยนะครับผมเนื่องจากว่าสมัยก่อนนะครับรูปลักษณ์ขององค์หลวงพ่อดำนี้ก็คือเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับผมแต่เนื่องจากด้วยความศักดิ์สิทธิ์ที่
เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราไหว้ขอพรหลวงพ่อดำ
หลายๆท่านกล่าวขานกันมานะครับผมก็จะมี
นะครับเราก็จะเข้ามา
ผู้คนต่างเข้ามา
ใน
กราบไหว้ขอพรนะครับมาแก้บนด้วยไข่ต้มกับพวงมาลัย
บริเวณ บริเวณไหนหรือว่าบริเวณไหนนะครับ
นะครับผมพวงมาลัยดอกไม้สดแล้วก็มีการ
จุดที่เป็นจุดที่ว่าเป็นจุดที่เป็นของ
ปิดทองที่ตัว องค์หลวงพ่อดำนะครับจนกลายเป็น
แปะแผ่นทองนะครับ
สีทองที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะครับ ของผมก็จะแปะที่บริเวณตัวนะครับแล้วก็บริเวณที่เป็นหัวใจนะครับแล้วก็ บริเวณที่เป็น ด้านหลังนะครับ จากคำบอกเล่าจากคำกล่าวขานของคนทั่วไปนั่นเองนะครับผมทำให้ องค์หลวงพ่อดำมีชื่อเสียงมากนะครับทำให้มีผู้คนเข้ามากราบไหว้ขอพรให้องค์หลวงพ่อดำนี้ปกปักรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วได้ดังความหมายได้ดังต้องการได้ดังใจต้องการก็เข้ามาถวายไข่ต้มพวงมาลัยดอกไม้สดเป็นการแก้บนนะครับแล้วก็นำแผ่นทองมาปิดที่องค์หลวงพ่อดำนะครับผมจนกลายเป็นสีทองเหลืองอร่ามสวยงามในปัจจุบันนี้นะครับ บริเวณห้องโถงนะครับที่อยู่ด้านหลังองค์หลวงพ่อดำนะครับผมถ้าเราเดินมาเราก็จะมาเห็นประติมากรรมภาพวาดที่เป็นนูนต่ำนะครับ สวยงามมากนะครับผมเป็นรูปเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พระพุทธเจ้าและก็เหล่าเทวดาทั้งหลายนะครับผม หลายคนนะครับที่มาไหว้หลวงพ่อดำแล้วไม่ได้เดินมาด้านหลังถ้าเกิดมาครั้งหน้าเดินมาถ่ายรูปด้านหลังได้นะครับสวยงามมากๆครับผม
หลังจากที่เรา ไหว้ขอพรหลวงพ่อดำในวิหารเสร็จแล้วนะครับผมเพื่อนๆสามารถเดินออกมาถ่ายรูปชมวิว ทะเลแสมสารบริเวณด้านข้างๆได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ เขาเรียกว่ามีการอยากจะจุดประทัดถวายนะครับบริเวณนี้ก็มีจุดให้สำหรับบริการในการจุดประทัดได้เช่นเดียวกันนะครับ มองจากบริเวณวิวด้านข้างนี้นะครับ เราก็จะเห็นทะเลแสมสารนะครับ ก็จะมีจุดบริการนักท่องเที่ยวที่พาไปดำน้ำที่เกาะแสมสารนะครับผม บริเวณอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จากวิหารหลวงพ่อดำนะครับผม เมื่อสักครู่นี้เราไปด้านซ้ายเราก็จะไปเห็นวิวทะเลแสมสารนะครับ ถ้าเกิดเราออกมา ฝั่งด้านขวานะครับผมเราก็จะมา ไหว้สักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
สำหรับองค์ท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับผมน่าจะมีการจัดสร้างขึ้นได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะครับผมและว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะครับมีสีสันมีรูปลักษณ์ที่สวยงามสะดุดตามมากๆเลยนะครับผม ก็เช่นเคยนะครับเมื่อเรามาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณเราก็ต้อง ขอเสี่ยงทายเสี่ยงดวงจากองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับจากการ จุดธูปท้าวเวสสุวรรณนะครับ นอกจากการจุดธูปตัวเลขเสี่ยงทายแล้วนะครับวันนี้เรายังมีการจุดประทัดถวายหลวงปู่ดำอีกนะครับผม1,000 นัดนะครับ และก็เช่นเคยนะครับหลังจากจุดประทัดเสร็จแล้วนะครับเราก็ยังมีตัวเลขปลายประทัดอีกนะครับผม ให้เพื่อนๆดูเองนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็การพิจารณาการตัดสินใจด้วยนะครับผม และหลังจากนั้นเราก็มาตามหานะครับแผงลอตเตอรี่ที่อยู่ด้านหน้าวัดนี่เองนะครับผม ตาม สิ่งที่เราได้มานะครับผมเช่นเคยเราก็ต้องอุดหนุนรัฐบาลของเรานะครับเป็นหลักนะอย่างน้อยๆลอตเตอรี่ก็ยังมีให้เราได้ลุ้นเยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ